มาดูดขี้กันนะคะทุกคนวันนี้ขี้อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นขี้นะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ น้ำท่วม ควายขุนนะคะ ตอนนี้เจบูทำการใหญ่อยู่นะคะ ทำการยิงควายให้มันลงมาในน้ำเนาะเพื่อที่เรา ให้ลุงรถดูดซ่วมมาดูดนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จะปล่อยแล้วนะคะ จะปล่อยลงนาก็คือหว่านปุ๋ยแล้วเนาะ ข้าวมันก็เขียวแล้วนะคะ กลัวมันจะไหม้นะคะ ทุกคนก็เลยให้ลุงมาดูดเนาะ โอ้ย พอโทรมาบอกเมื่อกี้นะคะว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้มันลงในน้ำนะคะ เพราะว่าขี้มันจะได้ ดูดขี้ไปด้วยไม่งั้นมันก็จะดูดได้แค่น้ำนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจอจอจอ ดูแล้วก็จะทำการโกยขี้ที่เหลือนี้ลงไปในน้ำนะคะ เพราะว่ามันเยอะแล้ว เฮ้ยจอต่อจอต่อ มันไม่ยอมลงอ่ะ
คนไปลงไปกวนไป อันนี้
ยิงมาเลยเพราะ
สองคนผัวเมียด้วยกันดิ
<laughs> เพราะจัดการ <laughs> ยิงมันเลยเร็ว โอ้โหโอ้จอตื้อจอตื้อ เอ้า
สองสามตัว
มันกินอิ่มแล้วมันก็ไม่ยอมลง ดู มันไม่ยอมลงน้ำอ่ะ มันมีที่นอนแล้วแบบไอเนี้ย มันก็ไม่อยากลงน้ำ เพราะว่าคอกมันแฉะนะคะ น้ำล้นมาเมื่อคืนนะคะฝนตก ให้มันแต่ลง ให้มันลงไปคุเลคุเลในอ่าง ขี้ควายมันจะได้ เขาจะได้ดูดขี้มันไปด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ได้แต่น้ำ
ยังเลยไอ้เน็กเมียบอกไม่ขายก็ไม่ขายโอ้ตาย
ทำไมไม่มาหนูขายแล้ว
เป็นแล้วน้องบอกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยขายแล้วเร็ว
เน็กบอกว่าถ้าเมียไม่ให้ขายก็ไม่ขาย
ชื่ออะไรเมีย
โอ้เมียจริงๆเลย เมียตีบ่อย
ของหนูอยู่ดีๆ ขายเฉยๆเลย
เท่าไหร่
ฮะ
ขายเท่าไหร่
โอ้แพง
เท่าไหร่20,000
ฮะ
เท่าไหร่
28อ่ะ
โอ้โห ขายไปเถอะไม่ต้องโดน
คิดตัว
28หนูขาย28อ่ะ วัวไม่ถึงขวบอ่ะ10 เดือน
พอแล้วแต่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอให้แต่มันได้ลง
เอาอะไรนะ ลูก
นี่ไงอะไรตรงนี่น่ากลมๆนะ
หินหิน
หินหินหิน
นี่ไงกลมดินๆมั้งหยิบไปเลย อ๋อ
<laughs> เฮ้ย มาด้านล่าง <laughs> ให้แต่หันหลังอ่ะอะไรมาเลยปุ๊ มันอยากขึ้น เอาเร็ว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 มันจะไปเร็ว มันคอกมันแฉะนะคะทุกคนมันก็เลยไม่อยากลงน้ำมันนอนแบบนอนขี้อย่างเงี้ย ก็จะดูดออกนะคะแล้วก็จะโกยขี้นี่คือลงสระนะคะ เพราะว่ามันแฉะเห็นไหมพอคอกมันแฉะปุ๊บมันก็จะขี้จะเยี่ยวนะคะปกติถ้ามันขี้เยี่ยวมันก็จะลงไปขี้ในอ่างนะคะ อันนี้ข้างบนมันแฉะเนาะ มันก็เลยขี้เยี่ยวข้างบน นี่มันพากันอยากขึ้นเอาเอา ไปไปไป ไป โอ้ไม่ต้องเบาะ คุณเลก่อน ดูสิเนกรอจริงนะคะเดี๋ยวเราจะไปยืนตรงนี้สกัดมัน ให้มันไปคุเล โอ้ หาได้ทางขึ้นอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละเดินไปเออ มาเวนสระไอมาเวนควายเล่นน้ำนะคะทุกคน ก็ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ครึ่งรถนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อก็จะดูดกี่รถนะคะ ทุกคนต้องรอดูนะคะ ว่าน้ำมันจะลดเยอะแค่ไหนนะ เพราะ ก็เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ หนักมาก ก็เห็นพ่อว่าจะต่อ แต่ว่าไม่รู้ต่อตรงไหนเนาะ เพราะว่าฝนตกมามันไม่มีอะไรบังนะคะ ทุกคนฝนตกมาปุ๊บ น้ำมันก็จะท่วมไปฝั่งนู้นนะคะ ก็คือน้ำทะลักไปหน้าคอกอีกฝั่งเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากลมแรงด้วยนะคะ ดู คอกก็จะแฉะปกติมันไม่ได้แฉะเยอะขนาดนี้นะทุกคนมันไม่ได้แฉะมากขนาดเนี้ย อันนี้น้ำพอมันลงพร้อมกันใช่ไหมแล้วน้ำมันดันขึ้นนะคะ มันก็เลยแบบแฉะแหวะแหวะ เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ คุเล่คุเล่แล้ว โต โตโต โต ยิงโดน <laughs> ยิงโดนเมียนะ หัวเลย ดูน้ำแบบเหมือนคลื่นทะเลเลยอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้คลื่นทะเลนะครับ ใหญ่มาก สึนามินะครับ
ใกล้เต็มย่างตา
ยัง ต่อคุณเลต่อ อันนี้มันก็ลดลงเยอะแล้วนะประมาณเท่านี้สิ หอมกลิ่น
อย่าดมกลิ่นกินดมเอาจะได้อ้วน ไปเริ่ม
ดูดกี่รถเนี่ย
ควายล้วนๆมีแต่ควายล้วนๆนี่ก็ควายนั่นก็ควายนี่ก็นั่นก็ควาย
ควายล้วนๆ ไอ้นั่นก็ควาย ควายล้วนๆไม่มีวัวผสมนะครับงานนี้
ว้าวว่าจีดีแค่พวกเนี่ย
โอ้
นู่นไปเล่นฝั่งนู้นเลย
โน่นไปอยู่ฝั่งโน้นโน่นไปคุเลแล้ว มันก็จะเดินวนกันไปวนกันมานะคะ ให้มันไอ้นี่ขี้ควายที่อยู่ข้างล่างออกมาผสมกับน้ำนะคะจะได้ดูดมันไปนะคะทุกคน มันอยู่ในฝั่งนี้เด้อไม่เอาไปฝั่งนู้นเด้อโต
มีน้ำมันไหม
รถไหน
รถเองอ่ะ
รถหมี ไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ